สวัสดีทุกคนนะอยู่กับ locknas นะกับการเปิดกาชา Escoffier ใน Genshin จริงๆเป็นตัวที่ ก็ ไม่ได้อวยอะไรขนาดนั้น เออแต่ว่าเนื่องจากเราก็ไม่รู้จะเปิดอะไร <laughs> กับตันก็ตายชุดนี้ อ่า นั่นแหละ ไม่มี ชุดก็อ่า ลามกดีก็เลยเปิด เห็นคนบ่น เอ้าเฮ้ย แล้วเปิดไปกี่โลแล้ววะ เอาไลท์ถึงกับหมุนเลย คลิปมันสร้างแล้ว
科学料理のシェフ、カーネル・デセール、Escoffier よ。カムクラにおられたお方の賓客であるあなたは、テイワット最先端の美食を享受するに値するお人。私の料理がお気に召しますように。もし。
เอาเฮ้ย มีต่อด้วยพูดยาว นึกก็หมดแล้ว เสียงหวานกว่าที่คิด เยอะ พูดอะไรวะ อ่าหมดหมด เปิดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปมันสั้นเนี่ยบอกจะบอกว่าคลิปสั้นสร้างรายได้ไม่ได้ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า สามสิบสามห้า สามสิบ เจ็ดแปด หกสิบเจ็ด ห้าหกเจ็ด ประมาณ สามสิบเจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบโล อ่ะดะ อะไรเว้ย แม่งคลิป คลิปกี่นาทีเนี่ย คลิปกี่นาที คลิปสองนาที ลองไปตีบอสเล่นสักทีหนึ่งแต่ต้องตัดคลิปก่อนอัพตัวก่อน ผ่านมายี่สิบนาทีแล้ว มาอ่าครับหลังจากที่ผมไปอัพมาไว้ไว้ได้แค่หกสิบเพราะผมลืมเก็บหอย
さ
แต่ว่าลดต้าน
ほっ
ซับทีน้ำแข็ง
てよちょほっ
บ่องจูพูดว่าอะไรวะ
よっ歌え僕の名もと。
มันเก็บไม่ได้
失礼、神里流。透明。食前に甘いものを。最高の一品。
ฮิว เฮ้ย <laughs> จบจบเดี๋ยวก่อนเฮ้ยแต่มันมันไวเหมือนกันนะมันไวมากเหมือนกันนะ
世界をに。
ถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่า มีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะทีวีไม่ได้ใช้นานมาก
の時間よ。ガンのように
วิ่ง
羽ばたけ。
เคย่อ นี่ไงตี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  ไม่ได้ใช้อายากะมานานมาก แต่แค่บอสนะนะ โอเคแล้วจบคลิปแค่นี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมเพิ่งคิดได้ว่า เรา ยังไม่ได้ ยังไม่ได้พ่อหนุ่มไอ้นั่นเลยลืมเปิดแม่งวันนี้เบลอๆจัง ดูซิว่า เปิดอะไรดีเผื่อได้เผื่อได้ ยี่หนึ่งเป็นยังไง Escoffier Escoffier เราเพิ่มความแรงขี้ของความสารน้ำแข็ง แต่เราจะไปทำธาตุน้ำนี่ นาเวียเปิดตัวนาเวีย เราจะเอาไป เอาไปซับธาตุน้ำ ซับสเกิร์ก นี่ละ นานี้ ไม่ได้ อ่ามันก็รีใหม่นะ ก็ไม่ได้อยากได้นาเวียเท่าไหร่อ้าว อะไรวะเนี่ยแล้วเอาใส่คลิปไว้ได้อย่างนี้เนี่ย
かの有名なスピナディロースラの現会長であり、リーダーで司令塔で取締役でボスのナビアよ。
เดี๋ยวนะไอคลิปนั้นวิวเท่าไหร่แล้วคลิปนั้น
あんたに出会えたこと本当に嬉しく思ってる。あんたって才能も容姿も申し分ない上にオーラもあるでしょ。見てるとなんだか予感がしてくるんだよね。私たちの縁はさっきの肩書きくらい長くなりそうって予感がさ。
เปิด ไม่ได้แล้วคลิปนั้นแม่งคนดูหนึ่งคนนะไม่เอาแล้ว ผมปิดแล้วผมไม่ <laughs> เดี๋ยวผมอัดอัดคลิป เดี๋ยวอัดคลิปเลยนะแม่งอะไรเนี่ย นาวี ผมจะหา ผมจะหา ชื่ออะไรนะ ไม่เอานะเพื่อน ดาบ สิบโล ยี่สิบโล ไม่เอานะเพื่อน ชื่ออะไรวะ ลืมไปเนี่ย อีฟา ต้องจำชื่อได้ก่อน อ่ะยี่สิบ ไม่เอานะเพื่อน สามสิบ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ตัว ไม่เอาหน่าเพื่อน ไม่เอาหน่าเพื่อน อะไรวะ แล้วอยู่ไหนวะ อีฟาร์มอยู่ไหนวะ โอ้โห อ่ะอ่ะ นาเวียไม่ได้เล่นอ่ะนะ มันจะ <laughs> สิบ อะไรวะสามสิบยี่สิบ โอ้ยเร็วฟาร์มมาได้แล้ว มันอะไรขนาดนั้นวะ อะไรมหาเฮงเรียกว่า อ้าวรัด สิบ มาเดี๋ยวนะผม ไม่ มันดวงดีอะ แล้วอีฟาอยู่ไหนวะ พอได้แล้ว เออ
俺は火薬の集い出身の竜医、イファだ。俺のことは他のやつから聞いてるかもしれないが、先入観はなしで頼む。どんな印象を持たれてようが、ゼロから友達になりゃいいだけだろ。そうだ、こっちも紹介しておこう。こいつは助手のカクーク。竜でありながら医者でもあるんだ。仲良くしてやってくれ。
เฮ้ย ไม่เอาหน่าเพื่อนแม่งกว่าจะได้ เปิดไป สามสิบยี่สิบห้าสิบ ห้าสิบหนึ่งร้อย เปิดไป หนึ่งร้อยกับอีก ยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบเปิดไปร้อยยี่สิบได้ อ่า ห้าดาวสามตัวนะครับ อะไรวะนะ ตุ๋นเย็น ไม่เอาหนาเพื่อน แมง ดวงดีอะ ดวงดีก็ไม่รู้จะพูดอะไรโอ้ยหนึ่งอันเอง พอแล้วรอหลุด นาเวียก็มา ไม่เอาหนาเพื่อน เขาใส่ดาบอะไรดาบ defense ดาบโนเอล ไม่สิมันดาบโจมตีดิเพราะเป็นสายโจมตี นี่ขโมยมาใส่ เฮ้ยสีสวยเลย แต่ก็เล่นไม่ได้เป็นนะน่ะ อ่า ก็ เอาใหม่เลย เอาเอาคลิปนี้ไปต่อคลิปนั้นเลย แม่งอะไรวะ มัน มันแปลกๆเดี๋ยว patch หน้าเดี๋ยวก็ต้องเปิดสเกิร์กอีก แต่เพชรก็ยังเหลือเยอะนะ เดี๋ยวสเกิร์ก E สอง S หนึ่ง เอ้ย C สอง R หนึ่ง สี่หมื่นนะ พอละมั้ง ถ้า patch หน้ามานะ สเกิร์กอะ แต่ก็ไม่น่าเปิดอะไร พอโอเค จบคลิป